คุณผู้ชมคะช่วยกันตามหาหมาหน่อย เจ้าของเขาบอกว่าหมาตกใจพลุเขาดาวแล้วหายไปมีรางวัลให้ 10,000 บาท แต่
มีรางวัลอีกแล้วเหรอ
<laughs> มีรางวัลอีกแล้ว
ไม่รับเช็คนะ
นี่แหละมีคนถามแบบพี่แป๊ะแบบนี้ว่าแล้วมันจะมีปัญหาแบบที่เราเพิ่งรายงานข่าวหรือเปล่าเรื่อง
อืม
20,000 50,000 ที่ว่านี้กับหมาที่ชื่อทองดี เจ้าของหมาคนนี้เขาบอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงจ่ายเงินสด
อ๋อ
จ่ายเงินสดและจ่ายให้คนที่เอาหมามามอบให้อย่างปลอดภัย
ครับ
ยืนยันชัดเจนในวงเล็บก็คือไม่ต้องตีเช็คล่วงหน้า100 ปีจ่ายเงินสดเลย
ไม่ว่าใครจะเจอคนแรกก็ตามแต่จ่ายให้กับคนที่เอาหมามาให้
มามอบให้
แม้ว่าคนที่เอามาให้จะเป็นคนสุดท้ายก็เถอะ ถูกไหม
คุณใช่ค่ะคุณธนวินกฤษศิลป์อายุ 62 ปีค่ะเป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านชายน้ำบุรีรัมย์ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะตามหาพี่หมีพี่หมีเป็นหมานะคะอายุ 20 ปีแล้วคุณผู้ชมเป็นคุณปู่แล้วนะคะเป็นบางแก้วผสมหายไปช่วงเขาดาวเลยวันที่ 31 ธันวาคมตกใจเสียงพลุค่ะก็ประกาศหามาตลอดตั้งเงินรางวัล 10,000 บาทนะแต่ว่าจนป่านนี้แล้วเนี่ย วันที่ 8 แล้วเนี่ยยังไม่เจอพี่หมีเลยนะคะคือคุณธนวินเขาบอกว่าเขาเลี้ยงพี่หมีเหมือนลูกเลยรักเหมือนคนในครอบครัวเลยเสียใจมากแม้ว่าพี่หมีจะอายุมาก 20 ปีแล้วก็ตามก็ยังอยากจะได้กลับคืนมาก็ขอโซเชียลช่วยตามหาหน่อยนะคะจุดสังเกตคือ พี่หมีเนี่ยสีดำลิ้นก็สีดำแต่ใต้ท้องเนี่ยสีขาวงอกแซมๆทั้งตัวแล้วแล้วก็เดินกระเพกเล็กน้อยนะคะวันที่หนีไปเนี่ยใส่เสื้อลายซูเปอร์แมนแล้วก็ปลอกคอสีแดงนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยถามอย่างที่พี่แป๊ะถามเลยไอ้เรื่องดราม่าตามหาหมามีเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยนะจะให้ใครถ้ามีคนพบคนเฝ้าคนมอบให้อะไรหลายคนแบบนี้จะให้ใครคุณธนวินบอกว่าให้กับคนที่ดูแลพี่หมีและส่งกลับคืนมาอย่างปลอดภัยจะให้เป็นเงินสดไม่ตีเช็คด้วย
ครับ
ฟังเสียงเจ้าของพี่หมีหน่อยนะคะ
มีรางวัลตอบแทนคือถ้าพบเจอนะผมจะให้ เงินรางวัล10,000 บาทครับ
อืมอันนี้คือเรายืนยันว่าเรามีค่าตอบแทนให้จริง
มีค่าตอบแทนให้10,000 บาทจริงๆ
อืม
ครับ
ลอง
คือผมจะต้องสอบถามก่อนว่า จริงๆแล้วว่าใครเป็นคนพบใครเป็นคนเฝ้าหรือว่ายังไงผมก็จะให้เงินรางวัลสำหรับคนเฝ้าส่วนคนที่ถ่ายรูปเนี่ยผมอาจจะให้เป็นสินน้ำใจตอบแทนอีกส่วนหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
เพื่อเป็นการแบบเป็นน้ำใจตอบแทนนะครับแต่
อืม
หลักจริงๆเลยคือจะให้คนเงินรางวัลจริงๆเลยก็จริงๆเลยจะให้คนที่เขาเฝ้าคนที่เขา ดูแลให้เราอะครับจนเราได้รับหมามาครับ
อ่า อืม
ครับ
สอบถามอีกเรื่อง
คือ
โอ้นี่คุณธนวินยังฝากบอกนะคะขอเรียกร้องให้มีการออกกฎหมายควบคุมการจุดพลุให้ชัดเจนหน่อยกำหนดเวลาให้แน่นอนป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงตกใจและหลบหนีในช่วงเทศกาล
ครับ
จริงๆเขาก็มีอะค่ะจุดที่เขาว่าอนุญาตให้จุดพลุนะมันก็มีอยู่แต่ทีนี้เนี่ยก็มีการจุด ทั่วประเทศอะในช่วงวันเขาดาวนะแอบจุดมั่งอะไรมั่งก็มีนะนี่ยังหาพี่หมีไม่เจอเลย
ก็ขอให้หาเจอ
ค่ะ
นะฮะ เอาจริงๆในกลุ่มคนรักหมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย คนที่ประกาศหาหมาเนี่ยถึงไม่ตั้งเงินรางวัลเนี่ยเขาก็พยายามจะช่วยกันนะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มคนรักหมาเหมือนกันทั้งหมด
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบกลุ่มชาวบ้านทั่วไปก็บางคนก็อยากได้ก็พยายามจะช่วยหาให้
เพราะว่ามันต้องแชร์ออกไปนอกกลุ่ม
ครับ นี่นะฮะ
คุณประจงคุณหยก
ค่ะ
เรื่องเช็คเนี่ยนะต้องไปถามพี่หม่ำนะ
ทำไมคะ
ที่คุณปัญญาเซ็นเช็คให้ตอนเล่นเกมตอนนู้นอ่ะ500 ปีอ่ะไปรับเช็คล้านบาทอ่ะ ในรายการชิงร้อยชิงล้านเนี่ยเออใช่
ในรายการอันนั้นเป็นมุกในรายการ แต่ว่าอันล่าสุดนี่เขาบอกเขาเขียนผิดทำไมไม่ทักท้วงตั้งแต่ตอนเขียน
2,668เหรอ
ที่จะขึ้นเงินได้อีก100
อ๋อ
ปีข้างหน้า
โอ้โหเห็นไหม
กรณีของคุณกล้วย
ใช่
กับหมาทองดี
ที่เป็นเจ้าของหมาทองดี เซ็นเช็คจ่ายให้ร้านหมูกระทะ แล้วก็ลงปีพ.ศ.
2,668
2668 อีก100 ปี
ใช่
ค่ะ
ถึงจะได้เงิน
ใช่ขึ้นไปขึ้นเงิน
โอ้โห
ใครจะอยู่รอ
เขาบอกเขียนผิดตัวเดียวเดี๋ยวแก้ให้ใหม่แล้ว
เหรอ เหรอ
จับผิดจังเลยเนี่ยชาวเน็ต <laughs>
ค่ะ